บางครั้ง วิธีที่ดีที่สุดในการสัมผัสธรรมชาติอาจเป็นการขับรถออฟโรดเข้าไปในป่าเขาเพื่อเข้าถึงสิ่งเหล่านั้น และสำหรับผู้ชอบการแคมปิ้งคงไม่มีอะไรจะสุดเท่ากับรถบ้านสายลุยอีกแล้ว และนี่คือ 4 สุดยอดรถบ้านแบบโคตรลุย ตะลุยทุกพื้นที่ รุ่นใหม่ล่าสุดที่ดีที่สุดในโลก Earth Roamer LTI สุดยอดรถบ้านขาโหดจอมลุย จากบริษัท Earth Roamer สหรัฐอเมริกา ที่ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ค่ายแรกของโลก อัดขึ้นรูปทั้งชิ้น เบาขึ้น แต่แข็งแกร่งกว่าเดิม แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ให้กำลังไฟ 11,000 วัตต์ มีเครื่องชาร์จอินเวอร์เตอร์ 2 เครื่อง ที่จ่ายไฟ 5,000 วัตต์ พร้อมพาคุณตะลุยท่องเที่ยวไปทุกที่ ทุกสภาพอากาศ บนเชสซีของ Ford F550 ช่วงล่างแบบถุงลม Air Suspension System โช้คอัพแต่งจาก King ถังเก็บน้ำ 378 ลิตร ปลั๊กไฟ ไฟชิดบังแดดกลางด้วยไฟฟ้า บันไดพับเบาะอัตโนมัติเมื่อเปิดประตู ของเสียจากห้องน้ำนำไปเททิ้งได้ แผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาให้กำลังไฟ 1,300 วัตต์ ภายในกว้างขวาง โล่งสบาย รองรับผู้ใหญ่ได้ถึง 4 ท่าน พัดลมระบายอากาศที่เพดาน เซ็นเซอร์ตรวจจับควันไฟ LED TV 32 นิ้ว ปรับมุมได้ตามต้องการ ระบบเครื่องเสียงครบครัน อ่างล้างจาน ช่องเก็บของ ตู้เย็น ช่องเก็บของ ห้องอาบน้ำฝักบัวพร้อมสุขภัณฑ์ เครื่องยนต์ดีเซลจากฟอร์ด 6.7 ลิตรเทอร์โบดีเซล ให้กำลัง 330 แรงม้า ราคา 590,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 18 ล้านบาท สนใจตรงไปที่ earthroamer.com SLRV Commander 8x8 จากบริษัท SLRV Expedition ออสเตรเลีย ใช้เชสซีของ MAN TGX ยาว 12 เมตร กว้าง 2.4 เมตร สูง 3.5 เมตร น้ำหนัก 20 ตัน motorhome 2 ชั้นแบบ pop-up เพิ่มพื้นที่ด้านในได้ด้วยระบบไฟฟ้า เป็นรถบ้านเคลื่อนที่ที่แพงที่สุด เท่าที่เคยมีมาจากออสเตรเลีย ราคา 1.3 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 42 ล้านบาท และขอแนะนำ SLRV FTS 800 4x4 Crew Cab บนพื้นฐานของ Isuzu FTS เตียง King Size ยกขึ้นลงด้วยไฟฟ้า เพื่อเพิ่มพื้นที่ว่างสำหรับห้องนั่งเล่น และเตียงเดี่ยว 2 ชั้น LED TV เครื่องซักผ้า ห้องน้ำ ลิ้นชักเก็บของพร้อมไฟส่องสว่าง เตาแม่เหล็กไฟฟ้า อ่างล้างจาน ห้องรับประทานอาหาร เครื่องปรับอากาศ 15,000 BTU 3 ตัว เครื่องยนต์ดีเซล 12.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 480 แรงม้า ราคา 179,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 5.6 ล้านบาท สนใจข้อมูลเพิ่มเติมที่ www.slrvexpedition.com.au The Siberian Off-Road Camper ผลิตโดย Pro Van Industry Tiger Adventure สหรัฐอเมริกา บนพื้นฐานของ Ford F550 ตกแต่งมาอย่างดุดัน แข็งแกร่ง ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ และโช้คอัพที่ได้รับการอัปเกรด แผงโซลาร์เซลล์ที่หลังคา ของเสียจากห้องน้ำเททิ้งได้ ฝาท้ายสำหรับบรรทุกสัมภาระทำจากอลูมิเนียม กว้างขวางมากๆ ด้านในออกแบบอย่างสวยงาม โมเดิร์น โล่ง โปร่ง เตียงนอนด้านบน พร้อมทีวี 32 นิ้ว เป็นรถกระบะแบบ 4 ประตู เบาะหลังถูกเปลี่ยนเป็นช่องเก็บของ มีห้องน้ำในตัวพร้อมฝักบัว ไฟฟ้าต่างๆในห้องโดยสาร หน้าต่างพร้อมมูลี่ และม่านเพื่อความเป็นส่วนตัว พร้อมบุกตะลุยทุกพื้นที่ทุรกันดารในทุกฤดูกาล เครื่องยนต์ 6.7 ลิตร V8 เทอร์โบดีเซล ให้กำลัง 450 แรงม้า ราคา 240,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือ 7.7 ล้านบาท สนใจข้อมูลเพิ่มเติมที่ www.tigervehicle.com ในช่วงนานาสาระ เหล็กกันโคลง มันคืออะไร สำคัญกับรถแค่ไหน ถ้าอยากทราบแล้ว ไปชมกันเลยครับ เหล็กกันโคลง หรือ Anti Roll Bar Anti Sway Bar Stabilizer Bar เรียกได้หมด เกี่ยวข้องโดยตรงกับการควบคุมการถ่ายเทน้ำหนัก และความเสถียรภาพของตัวรถ เหล็กกันโคลงคืออะไร คือชิ้นส่วนของช่วงล่างที่มีลักษณะเป็นท่อเหล็ก เชื่อมระหว่างล้อซ้ายและล้อขวา มีทั้งแบบติดตั้งมาจากโรงงาน หรือแบบที่เป็นอุปกรณ์เสริม ติดตั้งได้อย่างตรงรุ่น โดยไม่ต้องดัดแปลงแต่อย่างใด เหล็กกันโคลงมีหน้าที่อะไร ลดการโคลงของตัวรถที่จะเกิดขึ้นขณะเข้าโค้ง การเปลี่ยนเลนอย่างเร็ว การขับขี่บนพื้นที่ต่างระดับ การโคลงของตัวรถจะทำให้เกิดการถ่ายเทน้ำหนักซ้ายขวา ส่งผลให้ยางทั้งสองข้างไม่สามารถสร้างแรงยึดเกาะได้อย่างเท่ากัน ดังนั้น เหล็กกันโคลงจะช่วยลดอาการโคลงของตัวรถ ทำให้การถ่ายเทน้ำหนักลดลง ทำให้ตัวรถยังคงเสถียรภาพไว้ได้ และยังทำให้ยางสามารถมีแรงยึดเกาะได้อย่างมีประสิทธิภาพ รถที่มีเหล็กกันโคลงและไม่มีเหล็กกันโคลงนั้น เมื่อเข้าโค้งจะมีอาการแตกต่างกันอย่างชัดเจน และสำหรับท่านที่มีอุปการะคุณท่านใด อยากอุปการะค่าขนมให้กับช่อง Singha Channel ก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยการกดปุ่มขอบคุณเป็นรูปหัวใจที่ใต้วิดีโอ แล้วเลือกค่าขนมกันได้ตามสะดวก ท่านที่กดเข้ามา ก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงครับ ส่วนท่านที่ไม่กดก็ไม่เป็นไร แค่เข้ามาชมเนื้อหาก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ และถ้าชอบอย่าลืมคนละ1ไลค์1คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง มีเงินใช้กันไม่ขาดมือ ทำกิจการงานใด ก็ผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตาม และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เย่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  กายกงควิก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  กายกงควิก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 